ไม่ต้องเวียนตายเวียนเกิด แล้วก็มาเกิดเดี๋ยวมาเกิดทุกข์มา เออให้เข้าใจอย่างนี้กันแล้วกัน อืม เดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดอย่างนี้นะ ไปสวรรค์เดี๋ยวก็ลงมาเกิดอีกแล้ว ทำให้เต็มบุญมันน้อย ทำบุญให้เต็มที่แล้วก็ไปเลย อืม สร้างบารมีให้เต็มแล้วไป เวียนตายเวียนเกิดทุกข์นี่เดี๋ยวก็ต้องมาเดี๋ยวก็ต้องมา อืม ชาติเดียวนี่เราก็ทุกข์อยู่แล้วเนี่ย ชาติเดียวนะ หลายชาติมันจะทุกข์ขนาดนั้น เอาละเอาละอธิบายให้ฟังก็เดี๋ยวก็ เข้าใจแล้วเนอะ สร้างบารมีให้เต็ม ตอนนี้ไม่ต้องมาเรียนนี่ ชาติเดียวนี่ก็ทุกข์พอแล้วจะเอากี่ชาติ ไม่ไม่เอาแล้ว มันทำเต็มที่แล้วนี่ เออไปในชาตินี้เลย แค่อธิษฐานจิตเลย อธิษฐานจิตเราเนี่ยอธิษฐานไว้ อย่ามาอีก ทำให้เต็มเลยไปเลย นี่เอาแล้วเนาะเข้าใจแล้วเนาะ